ZTV.
การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบแถวหน้าของไทย รายการ Honda One Make Race 2025 โดย Honda Automobile ประเทศไทย ร่วมกับกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนล ปิดฉากฤดูกาล 2025 อย่างยิ่งใหญ่ ดวลความเร็วสนามที่ 7-8 ที่สนาม พีทีสงขลา สตรีทเซอร์กิต จังหวัดสงขลา ภายใต้การลุ้นแชมป์ประจำปีที่เข้มข้น ต้องตัดสินกันใน 2 สนามสุดท้าย โดยมีสิทธิ์ร่วมทีมในเครือ HRC เข้าร่วมแข่งขันในรายการซูเปอร์ไทคิวสุดยอดเรสของประเทศญี่ปุ่น ตลอดการแข่งขันขับเคี่ยวกันอย่างสุดมัน สถานการณ์ลุ้นแชมป์พลิกผันไปมาจนได้แชมป์ในแต่ละรุ่น ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะและให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันทุกคนค่ะ
สำหรับปีนี้นะครับ Honda One Make Race ก็ได้จบลงไปด้วยดีประสบความสำเร็จในส่วนของรุ่น Honda City Hatchback One Make Race ซึ่งเราใช้รถคันนี้วิ่งมาประมาณ 5 ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยเราจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโดยการที่จะนำรุ่นเก่ากลับมาใหม่ก็คือรุ่น Honda Pro Cup เราวิ่งรวมกันในรุ่นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ อีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น Honda Club ก็คิดว่า 2 รุ่นนี้ยังคงดำเนินการต่อร่วมไปกับงาน PT Maxnitron Racing Series ต่อนะครับในปีหน้าครับ
ศึก Honda One Make Race พร้อมเดินหน้าจัดการแข่งขันต่อไปในฤดูกาล 2026 โดยกรังด์ปรีซ์มอเตอร์สปอร์ต แฟนๆ รอติดตามความมันได้ห้ามพลาดนะคะ